โอเคครับ วันนี้อาจารย์จะมาบอกวิธีส่งงานเนาะนะครับ พอเราเข้าไปในห้องเรียนนะครับ แล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ก็ให้เราคลิกที่งานนะครับ ที่อาจารย์ได้ assign ไว้เนาะแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นตรงเนี้ยนะครับ ให้เราทำการคลิกเพิ่มนะครับ หรือสร้างตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่เพิ่มปุ๊บ แล้วก็คลิกตรงลิงก์นะครับ จากนั้นให้เราไปทำการ copy ลิงก์เนาะนะครับ สมมติของอาจารย์เป็นแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์ก็ไป copy ลิงก์ของอาจารย์มานะครับ แล้วอาจารย์ก็เอามาวางปุ๊บ อ่ะ ลิงก์ก็จะประมาณนี้นะครับ copy มาตั้งแต่ตัวแรกเลย จนถึงรหัสนักศึกษาของเรานะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกเพิ่มลิงก์อ่ะนะครับ จากนั้นเสร็จตรงนี้ปุ๊บนะครับ ให้เราทำการเพิ่มความคิดเห็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ครับ เพิ่มความคิดเห็นถึง ก็ใส่ไปตรงนี้ให้เราใส่รหัสนักศึกษานะครับ ของเราหกสี่หนึ่งสี่ใช่ไหมสองศูนย์สองเก้าเก้าอ่า
เงียบเงียบ
นายจักรพันธ์ บาจ้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลิกโพสต์โอเคไหมแบบนี้ถือว่าเสร็จยังยังนะครับ จะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อเรากดส่งตรงนี้โอเคไหมครับ กดส่งปึ๊บอ่ะแล้วก็กดส่งอ่านะครับโอเค อันนี้คือส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานก็จะไปถึงอาจารย์ ถ้าเอ้ยสมมติส่งผิดจะทำยังไงล่ะ เราก็ไปที่
เงียบ
ยกเลิกการส่งคลิกปึ๊บนะครับ แล้วก็กดยกเลิกการส่งอ่ะแล้วก็จะกลับมาแก้ไขนะครับ ได้อ่าลิงก์ถ้าเราจะลิงก์ผิดเราก็ลบนะครับ แล้วก็เพิ่มไปใหม่ก็ทำเหมือนเดิมนะครับชื่อตรงนี้ผิดรหัสผิดเราก็ลบนะครับ แล้วก็เพิ่มไปใหม่ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ